อ่ะลูกหน้าเท้าหมายเลข5ครั้งสุดท้าย10คะแนน ไล่ไปละไล่ไปละ
ขอเส้นเตะยากมัน อะไรไร
หัวเข่าไขว้ หมายเลข7 40คะแนน ครั้งที่1
เลยยิงเลย
อ้าวอ้าวอ้าวไล่มาแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยมาสู้อะไรกัน ยิงเลยมาสู้ เห็นยิงเลย เอาดูดิ สักที เอาเร็วเร็ว
เอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็ว
ก็มาสู้
ช่วงท้ายท้ายก็ไล่คะแนนกันแบบนี้สนุกเฮฮากันไป โอ้โห ว่าไง อาจารย์ประยูน จะหนีเหรอ โอ้โห เข้าไขว้สุดท้าย
เอามาแล้ว 40คะแนน
ผมหมายเลข3 40คะแนนแม่
4 2 5ไล่ไปแล้วนำแล้ว
เอาละ
เอาละ
ว่าไงว่าไง แซงแล้วนะจ๊ะ แซงแล้ว ลูกศีรษะครั้งสุดท้ายของหมายเลข1 10คะแนน บอกแล้วให้นำไปก่อน ทางนี้เหยียบคันเร่งจมมิดแล้ว มีบ่อบ่าทางน้องมีบ่อบ่าอาจารย์ประยูน ฝั่งนี้ทางเรียบนะจะบอกให้ เก็บกดมานานเหลือเกินหลังจากตามหลังเมื่อสักครู่โอ้โหสุดยอดจริงๆ เวลาตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้ว ประมาณ 4-5 นาทีได้มั้ง อะไรวะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห ขับเคี่ยวกันสุดยอดจริงๆเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เป้าหมายคือห่วงชัย อะไรวะชี้ไม่บอกว่าให้เอาอะไรไม่บอก บอกเลยให้เอาลูกตะกร้อ โอ้โห สุดยอด เอาละ เชียร์ทีมไหนดีวะระหว่างทีมพี่กับทีมน้องอะเนี่ย จะบอกว่าทีมคนแก่ก็ไม่น่าจะว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหฝั่งนู้นรู้สึกว่าหน้าคุ้นๆนี่ ท่านชัยนั่นน่ะท่านชัยอ่ะ ฝั่งนี้ ซุนอย่างเดียวฝั่งนู้นชัยก็ชัยแล้ววะ เชียร์ทีมไหนวะเดินไปเดินมาเว้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว เดี๋ยวจะรวมคะแนน เป็นไปตามนั้นก่อนเดี๋ยวมันจะมั่วตัว ลูกควายบวงมือไหม บวงมือเหรอ ครั้งสุดท้าย25ใช่ไหม หรือธรรมดาจ้ะ ธรรมดา15คะแนนเต็ม ค่อยใส่ไข่เว้ยทางนู้นมาด้วยอาจารย์ประยูน ฝั่งนี้ก็มานะไม่ใช่มาสองทางมาพร้อมกันเลย เอาละ อะไรวะ เสมอที่ไหนดูดีดิ ดู scoreboard ดิ อ้าวจับนกหวีดได้แล้วมั้ง จับนกหวีดขู่ได้แล้วมั้งวุ่นวายกันเหลือเกิน นกหวีดอยู่ด้านหลังไม่เป็นไร เวลาเป็นเครื่องกำหนดนกหวีดส่งสัญญาณว่าหมดเวลาโอ้ มือขวาจับไม้มือซ้ายจับนกหวีด อีก2 นาทีขอเสียงปรบมือหน่อย
มาสอง
โอ้โห เข้าควายมาแล้วเว้ยครั้งสุดท้าย
เอา หมายเลข7
หมายเลข7 40 คะแนน
ได้เต็ม 40คะแนน490แล้ว
เอาละ ว่าไงอาจารย์ประยูน จะเชียร์ทีมน้องหรือเชียร์ทีมพี่อ่ะ
เอาแล้ว 2 นาทีสุดท้ายแล้ว
เอาละ โอ้ ลูกไทยของหมายเลข 1 15คะแนนครั้งที่หนึ่งไอ้ยะ
15 คะแนน
เขาไล่เราหนีเว้ย เราหนีเว้ย หนีทางลัดนะหนีทางลัด
ไป
อย่าบอกว่าไปทางตรงกัน
คณะ500มาแล้ว
คุณหลักห้าอยู่แถวกรุงเทพแล้วตอนนี้ ลูกศีรษะครั้งสุดท้ายของหมายเลข5โอ้โห10คะแนน
ศีรษะ 10คะแนน
ไอ้ย่า ถึงแก่แต่ก็ยังมีพิษด้วย พิษดีเลยงูจงอางแน่นอนเลยหมายเลข5นี่ เอาวะ อะไรไล่ไม่ทันอาจารย์ประยูน อ๋ออาจารย์ประยูนไม่ได้คนไล่เนี่ยคนโฆษกนี่เอาแล้วว่าไล่ ลืมดูเวลาเว้ยแต่ยังมีอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นกหวีดนี่ก็เป่าทางไหนอ่ะ
ใจเย็นๆอาจารย์ ตบหลังก็ออกมา
เร็ว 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 ลูกไขว้บ่วงมือ หมายเลข 7 25 คะแนน ครั้งสุดท้าย เอาละวะ
เอาละวะ